กราบสวัสดีครับผมเป็นเจติบเกมเมอร์เราอยู่ในเกม เอส เอฟ อีกแล้วหรือ Special Force นั่นเอง เอาสไนมาเล่น เอาดาวน้องมาเล่น เดี๋ยวดาวน้องจะหมดละ ได้มาเมื่อวานนะวันเดียว วันนี้วันนี้ได้เฟลมานะรู้สึกจะได้เฟลมาเฟลชมพู จะได้เล่นไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ได้เล่นนะ ฮัลโหลเมื่อไหร่จะเกิดล่ะ เข้ามานานแล้วเนี่ย เออ ตายเถอะขอร้องอ่ะถึกไปเปล่าเออถึกไปเปล่า ปิงเหรอ ยิงเรื่อง กูอยู่ท่าเรือมึงไม่สังเกตกูเลยเหรอ ว่ากูอยู่นี่ ท่าเรือเดี๋ยวนี้ไม่เคยชอบแบบมีกล่องไงต้องเล่นท่าเรืออีกมุมหนึ่งเลยเออที่ไม่ใช่ฮอตอะไม่ใช่ด่านฮอตอะต้องเล่นมุมนั้นถึงจะชอบมันไม่มีกล่อง เฮ้ยว้าว โผล่มาสิมึงตายนะโผล่มา เฮ้ยว้าวอีกแล้ว รีบเล็งรีบเล็งแล้วยิงกันไปเล่นสักกระสุนก็สูญเสียเยอะแล้วเนี่ย ไม่อะไรก็ตาย ไม่เคยเลยแล้วก็ตาย เก็บเก็บ เอาเข้าทำไมกูเหลือเก้าเนี่ยเอาไปดิ แอะ เฮ้ย เอ็ม โฟร์ นี่สวยนะเดี๋ยวดูดิ ไหนวะไหนวะ เอ็ม โฟร์ ไหนวะไหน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  เอ็ม โฟร์ อยู่ไหนนี่ไง สวยแล้วก็ตาย ยิงหัวไปเลย จริงๆมีคนไม่ชอบยิงตัวฟรีนะแต่พอพอเราไม่ยิงตัวฟรีเราก็จะตายเอง ไอ้ห่ายิงไม่โดนมือไม่นิ่ง มือมือเจ้าของไม่นิ่งหรือมือโดยเกมไม่นิ่งวะ พอโผล่ไปดิ ปุ๊ กลางเลงเลยมันไม่สวยสุดเลย เฮ้ยเมื่อกี้ได้ไงไม่รู้เล็งปุ๊บยิงโดนนะเฉยเลย คือสโคปแบบโดนเฉยเลย เออเฮ้ยมึงมาเอาคืนมาเฮ้ย มาเอาคืน มันเอาคืนว่ะเออแห้ง ตาย แขนแตก ตาย ผมประตูไม่เห็นมีเหรอ ตายมาเอาคืนเพื่อน <laughs> เฮ้ยโหลั่นไม่ทันแก๊สแก๊สไม่เข้าสู่กระบอกไฟไฟลำกล้อง อยากไปแจกเอาเลยแจกเลยดิ <laughs> ไม่สนใจกูจริงๆเหรอ เฮ้ย มันไม่ตายวะ อ้าว สรุปเด็กเด็กกูหลุดได้ไง เอ่อ what the fucker what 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 เนี่ยกูไม่ตายว่ะ อ้าวกูตายละ what เมื่อกี้ยิงกูไม่ตายอยู่เลย what เดี๋ยวไป what อะไรอ่ะเมื่อกี้คืออะไรอ่ะเอามาตัดชั่วคราวเหรอ เนี่ยเอาอีกแล้ว ไอ้นี่มันปิงเหรอวะ มาต่อกูเหลือยี่สิบเก้าแล้วก็จากไปฮัลโหลว่าไงเนี่ย เฮ้ยกูปิงกูแค่แปดเองนะเนี่ยดูดิ ใครอะไรยังไงโปเหรอ นะเนี่ย ไม่เห็น แล้วน้องมันหนัก จัดเลยเฮ้ยเออเฮ้อ พีเอจีเออเจ็บเลย ตายซะยิงหลังเหรอเออยิงหลังเหรอตายซะเดินมีคนเดินเดินยิงซ้ายแล้ว แอนฮะเออ ไหนวะตรงไหนวะนะใครยิงกูตรงไหน อ๋อเห็นละ นี่ไงไฟฟ้าด้วย เห็นบอกมันมีแสงไฟเลยวะ โฟมันโฟไอ้เนี่ยที่ห้า
Double kill.
เดี๋ยวคิวกู อ้าวขวาเข้า เล่นยังไงวันนั้นเล่นเล่นยังไงวะ ไม่รู้รอกูดูไม่เห็น ตายเลยเป็นดาววะ ไม่ได้กินทุกล็อก ดาวอะไรวะ ดาว ดาวไหนนี่ไงสีดาวตายแล้วเนี่ยเสือเนี่ย เฮ้ย ไอ้ที่มันปาระเบิดใส่แต่ ติดกระโปง จัดจัดเลย เฮ้ยเออยอมใจมึงละรอบหน้าเอาอินโฟมาได้กับมึงก็ได้ เอาปาระเบิดกูได้อะ ตายซะ โดนเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่ สิบสาม ได้อยู่ที่ห้าวะ เข้าแบบนี้เลยผมดูตรงไหนวะ จริงๆมันไม่มีสี่อะ ยอมอันนี้ยอม อ้าวเท่ากันอีกแล้วสี่ดาวฮัลโหลมึงจะเท่ากูไม่ได้นะมึงต้องนำกูสี่สี่ดาวอะ งั้นทันโดยังนำอยู่เลย นี่นะแบบเล่น พี เอส วันกับเออ พี เอส ดักนอฟทั้งเกมแล้วเนี่ยแค่แค่แบบ ไม่เปลี่ยนปืนปืนหนึ่งเลยเป็นเกมแล้วเนี่ย เอ เอ แตก อืมเกือบจะขับขับไอต้าแล้วทำไมพลาดไปแก เฮ้ยเบ้า ไม่สนไฟเลยผ่านเลย ไม่ใช่ของกระจุกเท่าไหร่ช้ามากเลย ตายแล้ว เล่นโดนบ้างเนา <laughs> ไก่จ๋า เกิดไหนเกิดไหนที่เกิดไหนเกิดนี่เกิดตรงที่ตายเมื่อกี้ กำลังส่องเลย ส่องแล้วก็เหนียวละ ตายก่อน ไปเลย ตายซะ เฮ้ยยิงไม้ทำไมวะนะ ไม่สังเกตหรอกว่าวิ่งคนข้างหลังมัน โอเค สิบหกสิบสี่สวยงามเหรียญแตกหนึ่งเหรียญด้วยเป็นไงกับพิษ แต่คุณฮอปชิวฟีจะเป็นตรงนี้ ขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบาย